วันนี้ Madame Tuang พามากินร้านอาหารไทยนะคะ ที่บอกเลยว่าเมนูไม่มีที่ไหนมาก่อน
จริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกนะ
ทอดมันกุ้งไทย
เมนูนี้เนี่ยนะคะพี่เดาๆเอานะคะว่ามันมีอายุมามากกว่า200 ปีเนื้อคั้น
ที่พี่บอกเนื้อคั้นจริงมันเป็นรสชาติที่มันสูญหายแต่มันยังอยู่ในความทรงจำ
ไม่สุก แกงจืดไข่นกกระสา
เพราะว่าอันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แกงจืดธรรมดาตรงบอกไม่ได้นะว่าตรงจะชอบอันไหนคือหลายใจแล้ววันนี้ วันนี้ Madame Tuang พามากินร้านอาหารไทยนะคะ ที่บอกเลยว่าเมนูไม่มีที่ไหนมาก่อนที่นี่ค่ะ อยู่ข้างคลองแสนแสบค่ะ เข้าไปในร้านเลยดีกว่า ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ย Madame Tuang เพิ่งมาครั้งแรก ทีนี้พอเดินก้าวแรกเข้ามาก็เจอพี่ติ๊ก
ค่ะ
เจ้าของร้านนะคะ เมนูตรงไหนที่ควรจะเริ่มก่อนพี่ติ๊ก
อยากให้เริ่มที่ปอเปี๊ยะสดหน้าปู
น้ำราดข้างหน้านี้มันมีความหอมซ่อนอยู่ข้างในเหมือนหอมเจียวใช่ไหมพี่
ค่ะ
แล้วก็กระเทียมเจียว
ใช่มีมะขามเปียกค่ะบางทีเนี่ยนะคะการทำน้ำจิ้มหรือซอสหรือเคี่ยวอะไรพวกนี้นะคะเติมน้ำมะขามเปียกค่ะ
มันมีความเปรี้ยวอยู่ปลายลิ้นแต่มันไม่ใช่แบบเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเรารสชาติของมะขามไม่ใช่เลย
ซ่อนอยู่
อันนี้มันคือรสชาติปอเปี๊ยะสดในความทรงจำที่เคยกินตอนเด็กๆมันต้องรสแบบนี้
ใช่ เมี่ยงแหนมปลา
เมี่ยงแหนมปลาอันที่ฟูๆนี้คือเนื้อปลาถูกไหมคะ
ค่ะ คือเนื้อปลาช่อนค่ะเนื้อปลาช่อนไปนึ่งค่ะนอกจากจะทานกับใบชะพูแล้วเนี่ยควรจะทานกับข้าวตัง
ทานกับข้าวตังก็ได้แล้วก็แบบนี้ก็ใส่เข้าปาก
ค่ะ
ความอร่อยของจานนี้ต้องยกให้ความครีเอทีฟความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของคนโบราณนะพี่
ใช่ค่ะ
คำจำกัดความของความอร่อย มันคือทั้งรสชาติ ทั้งกลิ่นจานนี้มันตอบโจทย์มากเลยพี่
กลิ่น
ทุกอย่าง เนื้อปลาแท้ๆ อันนี้คือรสชาติแท้ๆของเนื้อปลา มีหนังหมูเข้ามาแนม มีความเค็มๆ มีรสชาติเปรี้ยว หอม ผิวส้มซ่าไหม
ผิวของส้มซ่าค่ะ
จานนี้ หาคนทำไม่ได้นะพี่ ท้าเลยถ้าฝรั่งมากินจานนี้
ใช่ค่ะ
จะไม่ร้องยีเลย
อดจะภูมิใจไม่ได้เนาะว่าเป็นคนไทยว่าจริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกนะมาดามตัวนี้พูดจริง
พี่เราต่อกันนี้
โอเค
จานนี้นี่คือแบบว่าเอาบอกนะ ไม่เคยได้ยินนะเนื้อคั้น
ก็คือว่าเราเอาไปคั้นกับมะนาวเพื่อให้มันสุกก่อนนะคะ
พี่ติ๊กได้สูตรมาจากไหน
ก็เรียกว่าดัดแปลงมาจากหนังสือของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ในหนังสือท่านผู้หญิงเปลี่ยนเนี่ยนะใช่ค่ะใช่มันจะมีเมนูหนึ่งเนี่ยที่เขาว่าหมูแหนมสดเขาก็ทำให้สุกเนี่ยด้วยน้ำมะนาว
อ๋อ แม่ครัวหัวป่า
น้ำมะนาวเหมือนกันนะคะ
พี่มันอร่อยมาก พี่มันอร่อยมาก ตัวไม่เคยพูดแบบว่ามันอร่อยมากขนาดนี้นะ
อืม
อายุสักประมาณ 7-8 ขวบพี่ จานเนี้ยมันมีป้าคนหนึ่งที่เคยทำให้ตรงกิน แล้วตรงชอบมาก ตรงเรียกมันว่ายำเนื้อแหละ แต่ว่าไม่เคยได้ลิ้มรสชาติแบบนี้จนมาถึงวันนี้พี่ จริงมันเป็นรสชาติที่มันสูญหาย แต่มันยังอยู่ในความทรงจำแต่รสชาติมันออกเปรี้ยวออกเผ็ด แล้วความหอมนี่เจ้าสะระแหน่ทำหน้าที่ได้ดีมากสดชื่นกินแล้วแบบ
แบบว่าอะไรกินอร่อย
รู้สึกว่ามันไม่ได้มีไขมัน แล้วมันเป็นอาหารแบบจากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
โดยการปรุงแต่งแบบไม่เยอะมาก ตรงบอกไม่ได้นะว่าตรงจะชอบอันไหน คือหลายใจแล้ววันนี้
อาหารหลายใจได้ ให้มี 20 ห้องหัวใจเลยชอบทุกอัน
อันนี้อ่ะ
ค่ะ
บอกว่าเป็นทอดมันกุ้งไทย
Madame Tuang เองเนี่ยคงคุ้นเคยกับทอดมันกุ้ง เราจึงเกรงว่าแป้งขนมปังจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสูตรมาจากเมืองจีน
มีแป้งขนมปัง เมืองจีนใช่ไหม
ใช่เป็นสูตรของคนจีนค่ะ พี่เดาเอานะคะว่ามันมีอายุมามากกว่า 200 ปีทำไมคะใช่ค่ะ
นี่เหรอคะพี่
เป็นเมนูจานหลักของราชสกุลทินกร พี่ก็กลับไปอ่านท่านผู้หญิงเปลี่ยน ท่านผู้หญิงเปลี่ยนก็ลงสูตรทอดมันกุ้งไทยแบบเดียวกันอย่างนี้เลยค่ะ พี่ก็เลยเข้าใจว่าเมนูนี้เนี่ยอาจจะพูดได้ว่ามากกว่า 200 ปีอ่านหนังสือเรื่องคู่กรรมฉากแรกเลยค่ะนางเอกเนี่ยลงไปอาบน้ำอยู่ในคลอง
200 ปี
งมกุ้งแม่น้ำขึ้นมาทำกุ้งเผานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาก็คนโบราณเขาก็เอากุ้งแม่น้ำอะค่ะแกะหัวออกแยกมันไว้ แล้วก็เอาเนื้อกุ้งเนี่ยค่ะมาโขลกกับรากผักชีกระเทียมพริกไทย จากนั้นก็ปั้นตบให้มันเหนียวปั้นก้อนทอด แล้วก็เอามันกุ้งอีกนั่นแหละค่ะ ผัดกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยราดมา
ราด อร่อย อร่อยจริงๆ
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวกาอย่าง Madame Tuang สิคะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูแล้วพี่ติ๊ก
ค่ะ วันนี้ที่พี่เลือกเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าแกงจืดไข่นกกระสา ไข่นกกระสาเนี่ยเป็นไข่ประดิษฐ์ค่ะ
ทำจากอะไร
ทำจากอะไร
เป็นแป้งแล้วก็ข้างในอ่ะเป็นไข่แดงเค็ม ต้องบอกว่าเก๋มากที่แบบคนโบราณคิดได้ไง
ใช่ค่ะ คิดได้ไง
ผักที่หั่นเส้นๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นแตงอะไรเปล่า
ไม่ใช่แตง
มันไม่มีกลิ่นจะบอกว่าเหมือนหัวหอมก็ไม่ใช่
ไม่มีกลิ่น ไม่ใช่หัวหอมค่ะ
จะบอกว่าเป็นขึ้นช่ายก็ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่อีกค่ะ ยอมแพ้ใช่ไหมคะ เฉลยค่ะมาดาม มันคือก้านผักกาดขาว
เนี่ย ต้มกำลังดี
แต่ว่าค่ะ
มีความกรอบการหั่นต่างๆ ถ้าเราเป็นแม่ครัวเราจะรู้ว่าต่อให้อันเนี้ยถ้าเป็นก้านผักกาดขาวเหมือนกัน
ค่ะ
แต่หั่นออกมาเป็นเต๋าๆแล้วมาใส่ก็ไม่เหมือนนะ
เตา ค่ะ
แต่อันเนี้ยซอยมาเป็นแบบเส้นๆ
ใช่ค่ะ
มีความละเมียดละไมแล้วเวลาเข้าปากเข้าลิ้นเนี่ย มันมีความกรอบแต่กรอบกำลังงาม คือต้องมาลองชิมอ่ะ
ต้องมาลองชิม
เมนูดับร้อนของไทยก็คือเมนูข้าวแช
ใช่
่ ได้สูตรมาจากไหนคะ
สูตรมาจากราชสกุลจันทรทัตนะคะพอดีสนิทกันกับพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งก็คือหม่อมราชวงศ์หญิงอัชราจันทรทัตตอนเปิดร้านก็บอกว่าเนี่ยพี่ร้อนๆเราขายอะไรดีบอกขายข้าวแช่พี่หญิงทำมาแล้วมาสอนหนูแล้วมาขายไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่มาโอเคโอเคแล้วก็พอปรากฏว่าขายได้แล้วก็ขายดีเราก็จะเริ่มจากมีพริกหยวกสอดไส้แล้วก็มีลูกกะปิมีหอมสอดไส้มีหมูฝอยมีไชโป๊ผัดหวาน
ข้าวแช่เนี่ยค่ะ ปกติแล้วเวลารับประทานเนี่ยเราก็จะมีข้าวส่วนหนึ่งแล้วก็จะตักน้ำใส่น้ำแข็งลงมาตรงนี้
ค่ะ
ในน้ำเนี่ยก็จะเป็นน้ำลอยดอกมะลิดอกไม้สดแล้วแต่สูตรของแต่ละที่
ค่ะ ค่ะ
บางที่ก็จะมีดอกชมนาท
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางที่ก็จะมีดอกกระดังงา บางสูตรเนี่ย up level ของความหอมลงไปโดยการที่เขาอบควันเทียน และควันเทียนเนี่ยสำคัญมาก ต้องเรียกว่าเป็น key เลยที่จะทำให้ข้าวแช่ตัวนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์ล้ำลึกขนาดไหน ควันเทียนในราชสำนักต่างๆเนี่ยก็มีกลิ่นที่มันไม่เหมือนกันมาดามบอกเลยว่าถ้าไม่มีกลิ่นควันเทียนเนี่ยมาดามไม่ปลื้มค่ะ
ใช่ค่ะไม่เหมือนกัน
ในหน้าร้อนนี้อร่อยจริงๆของร้านเนี้ยทำข้าวแช่แบบที่โรยไข่ฝอยที่แบบนี้เรียกว่ารังบวบลูกกะปิ พี่ติ๊กใช้อะไรทำ
พี่ใช้ปลาดุกค่ะเป็นนึ่งแล้วก็มาโขลกกับสมุนไพรสมุนไพรหลักก็คือตัวกระชายปลาดุกน้ำหนักเท่าไหร่คุณต้องให้กระชายเท่านั้นใช้ให้ความเค็มโขลกมันด้วยกะปิ
กระชายเท่านั้น ลูกกะปิของที่นี่นะคะ หวานนำเค็มตาม อันนี้จะเป็นหอมยัดไส้ปลา
ไส้ของหอมเนี่ยนะคะเราจะทำมาจากปลาช่อนค่ะแล้วก็ไปผัดกับสมุนไพรหลักเนี่ยก็คือหอมแดง
นี้คือหมูฝอย
หมูฝอยอันเนี้ยนะคะพี่ก็ใช้สูตรหมูแดดเดียวนะคะมาผัดหวานเอาหอมเจียวเนี่ยค่ะโรยมันก็จะมีรสหวานเค็มแล้วก็มีกลิ่นหอมของหอมเจียว
แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกทอด
พริกทอดค่ะ
มันไม่เผ็ด เพราะว่าเขาเอาเม็ดออก
เอาเม็ดออก
มันหอมกลิ่นตัวเปลือกพริกนั่นเองแต่ว่าในรสชาติของเขาก็จะมีความหวานๆเค็มๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีปลา เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่ว่าข้าวแช่ใส่ใจใส่รายละเอียดลงไปนี้ได้เต็มที่พี่กับข้าว7อย่าง
ค่ะ
480 บาท
ค่ะ
เทียบกับงานประดิษฐ์ขนาดนี้นะคุณ ยอมให้เถอะค่ะ ข้าวแช่พี่ติ๊กขายถึงเมื่อไหร่คะ
พี่อะจะมีโอกาสจะย้ายร้านนะคะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ประมาณเดือนกันยาเราก็อาจจะขายไปถึงสักมิถุนากรกฎา
ติดตามนะคะ ร้านแสนสำราญได้ทางไหนบ้างพี่
เรามี Facebook ค่ะนะคะมีหลายร้าน
นานๆมาเจอคนที่ทำร้านอาหารแล้วทำด้วยหัวใจ แล้วก็เต็มร้อยแบบนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มา
ค่ะ
เพราะว่าเห็นฝีมือพี่ติ๊กแล้วอยากให้แบบประสบความสำเร็จมากๆ ร้านใหม่อยู่ที่ไหนจะบอกยัง
ก็คงจะอยู่แถวๆสุขุมวิทเนี่ยนะคะเดี๋ยวพอใกล้ๆแล้วค่ะจะแจ้งไปทางโซเชียลมีเดียทุกทางเลย
สุขุมวิทค่ะ แสนสำราญที่แสนแสบนะคะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ
ค่ะ
มีที่จอดรถสะดวกสบาย เปิดทุกวัน
ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่ 11:30 นค่ะจนถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม
ปิดวันจันทร์
ค่ะ
มาดามตวงฝากไว้ แล้วก็ขอพี่ติ๊กเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ในวันที่เราเจอกันครั้งแรก วันนี้พี่ติ๊กตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่ามาบอก Madame Tuang ว่าพี่ติ๊กเป็นแฟนคลับ Madame Tuang มาตั้งแต่หนังสือเล่มแรก ตั้งแต่ก่อนเข้าทีวี และซื้อหนังสือตำราอาหารของ Madame Tuang ทุกเล่มค่ะ แบบนี้ไม่ให้ปลื้มกันได้ยังไงคะ